สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ ยี่สิบห้า ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเอลเช่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะราโยบายกาโนไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยนะจากฟรานกาเซียฮะ แต่ว่าเจ้าบ้านก็ยิงแซงสองลูกรวดจากกุยโดคาริโลแล้วก็เอสควิอลพอนส์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยราโยบายกาโนยังอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ฮะ มี สามสิบเอ็ด คะแนนเหมือนเดิม ส่วนเอลเช่ขยับมาอยู่อันดับที่ สิบสาม หลังจากเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป สิบเจ็ด ประตู ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็จะมีกรานาดาเปิดบ้านเจอเบียริล โอซาซูน่าพบแอตมาดริด กาดิสเจอเกตาเฟ่ แล้วก็เรอัลมาดริดจะพบกับอาราเบส วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ก็จะมีเอสปันยอลเปิดบ้านเจอเซบียา บาเลนเซียพบบาร์เซโลนา เบติสเจอกับมายอร์กา แล้วก็บิลเบาจะพบกับโซเซดัด ส่วนคู่สุดท้ายในคืนวันจันทร์ก็จะเป็นเกมระหว่างเซลตาบิโกพบเลเวนเต้